สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ หลายๆประเทศพี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะพ้อกับป้าไพคือเก่าจ้ามื้อนี้มื้อนี้ป้าไพสิพามาปลูก ไม้ ก้านเงินก้านทองเนาะค่ะเนาะไม้ดอกไม้ประดับ ชื่อเพิ่นว่าก้านเงินก้านทองมื้อนี้ได้น้องใหม่มาอีกแล้วจ้า มารับชมกันเลยจ้า ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าไพเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าไพในเด้อจ้า มาจ้า มาชมกันเลยจ้า มาจ้า เตรียมดินแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขี้หมูผสมกับดินค่ะ ป้าไพจะใส่แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ดินประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเราใส่เต็มเข้าไปมันก็ เวลาใส่ปุ๋ยมันจะลำบากเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเราสิได้ดูแลรักษาอยู่เนาะจ้ะเนาะ มาเลยจ้า นี่จ้ะ มีหลายต้นอยู่มื้อนี้ กอเดียวกันนะจ้ะป้าไพขุดออกมาป้าไพมาแบ่งจ้ะนี่ อันนี้ก็จะได้อยู่ต้นหนึ่งเนาะ อันนี้ป้าไพจะลงหมดเลยเพราะว่าป้าไพก็ได้ต้นใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันจะมีอยู่สองต้นจ้ะ แล้วก็ อันนี้อีกค่ะ กระถางเดียวกันก็แยกออกมา หัวน้อยๆนี่เพิ่นก็ว่ามันสิขึ้นหน่ออยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ ป้าไพก็สิลองเบิ่งสิลองปลูกลองเบิ่ง ว่ามันสิขึ้นแม่นอีหลีบ่จ้ะนี่เขาว่าหัวน้อยๆนี่มันจะ ขึ้นเป็นต้นคือเก่าเนาะจ้ะเนาะลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มาเลยจ้ามาปลูกกันเลย ก้านเงินก้านทองจะเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะ จ้ะเนาะใบเรียวๆ ลำต้นเพิ่นจะออกสีเหลืองทอง เป็นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ ฟังแต่ชื่อก้านเงินก้านทองเนาะจ้ะเนาะปลูกไว้คือสิดีเนาะ มาเลยป้าไพก็บ่รู้ประวัติเพิ่นดอก เห็นมันงามป้าไพก็เอามาปลูก ขอนำหมู่มาปลูก มาปลูกไว้ได้ อันนี้บ่แม่นได้สองปีแล้วบ่จ้ะ มันก็แตก กระถางเดียวก็ได้หลายหน่ออยู่จ้ะนี่ มาขยายได้หลายอยู่ นี่จ้ะ อันนี้เพิ่นก็จะมีสอง สองหน่อเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มีสอง อันนี้หน่อใหญ่แหน่มีอันเดียว อันนี้ก็มีสองแต่ว่าป้าไพจะลงหมดโลดป้าไพอยากให้มันงามเร็วเนาะจ้ะเนาะ มาเลยจ้ามาปลูกกันมา มามาปลูกซอยป้าไพหน่อยจ้ะ บ่ต้องปลูกลึกเด้อจ้ะเด้อ ปลูกลึกก็บ่ค่อยดี ปลูก ประมาณนี้จ้ะเราถมแล้วมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะ เอาลงปลูกเลย อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ดินก็คือเก่าหั่นล่ะ ผสมขี้หมู เอาดินธรรมดาเรานี่ล่ะผสมกับขี้หมู บ่หยังมากมายจ้ะ เดี๋ยวมันก็งาม ปลูกได้คุคนจ้ะ ปลูกง่ายๆ ป้าไพจะปลูกลักษณะนี้มาตลอดจ้ะ ไปทางไหนเนาะจ้ะเนาะ นี่ ก้านเงินก้านทอง ปลูกไปบ้านประดับประดับบ้านเพิ่นว่า มันมีมงคลฟังแต่ชื่อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ชื่อเพิ่นก็ก้านเงินก้านทองแล้ว ก็บ่แน่คือกันนี่เนาะจ้ะเนาะ ปลูกมาเป็นก้านเงินก้านทองอีหลีเด้ ลองเบิ่งงามพี่น้อง ปลูกงามๆ นี่ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง รดน้ำมาทีนี้พี่น้อง รดน้ำเลย ดินป้าไพก็รดน้ำไปรอบนึงแล้วเนาะจ้ะเนาะ รอบสองเราก็บ่ได้รดหลาย เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็คือสิเห็นป้าไพเตรียมดินแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ป้าไพบ่เตรียมให้เห็นเนาะค่ะ บ่ได้ผสมให้เบิ่ง เพราะว่าป้าไพเคยผสมไปรอบนึงแล้วจ้า เบิ่งคลิปย้อนหลังของป้าไพเด้อจ้ะเด้อ นี่ป้าไพเอาใส่กระถางมาเลยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลา นี่ก็เหลืออยู่สองต้นป้าไพก็สิปลูกหากระถางมาปลูกอีกเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าสิปันให้หมู่ก็บ่ฮู้ นี่หมู่ก็อยากได้นำเนาะจ้ะเนาะ จ้า เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ดู เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนเนาะป้าไพสิมาให้เบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ รีวิวให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลูกเรียบร้อยแล้ว งามอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ การเพิ่นเป็นการเงินการทอง งามเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้เป็นมงคลในบ้านเนาะจ้ะเนาะ คนชอบปลูกคนรักปลูกปลูกเลยจ้า ปลูกบ่ยากเลยง่ายๆ บอนสีป้าไพก็กำลังงาม หลอดนี่ก็งามพี่น้องเบิ่งแหน่ หลอดนี่ก็ได้ งามหลอด เขาก็ถามป้าไพอยู่ว่า เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดคือมันคือมาแตกยอดแตกกอดีแท้ เอาดินอิหยังมาปลูก ปะวะ ซื้อดินมาแต่ทางใด เพิ่นก็สิถามเนาะ ไพก็บอกเพิ่นไปว่า ผสมคนเดียว ก็สิมีเขาถามซื้อดินป้าไพด้วยจ้ะบ่แน่อาจจะผสมดินขายเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพื่อนๆเห็นดีนำบ่จ้ะ ผสมดินขายดีบ่ป้าไพว่าเนี่ย มันงามจ้ะเขาว่ามันแตกเร็ว แบ่งให้เขาไปเขาก็ว่ายังบ่แตกจ้ะแต่ของป้าไพก็แตกเหยาะแตกยอขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าไพก็ รีวิวให้เบิ่งเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าไพเนาะจ้ะเนาะ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีแต่ความสุขกายสุขใจปราศจากโรคโควิด รวยๆเฮงๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ